สวัสดีค่ะมาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะ มาดูผลหวยลาวกันนะคะเนาะ ที่คำนวณกันไปนะคะเนาะ อ่ะผลหวยลาวออกนะคะออกกันที่ ศูนย์แปด แปด หกหกนะคะ อ่ะ วันนี้มาเบิ้ลนะคะเนาะ ในชุดนะคะแอดให้เด่นสองไม่มานะคะสามไม่มานะคะวันนี้มาสูตรตองกันเลยนะคะแปดแปดหกหกนะคะเนาะ ขออภัยนะคะเพื่อนๆวันนี้สูตรพลาดนะคะเนาะ นะคะพลิกล็อกกันนะคะเนาะ อ่ะมาดูชุดใหม่กันเลยนะคะในวัน ที่ยี่สิบเอ็ดกันเลยนะคะเนาะ ชุดนี้นะคะ เจ็ดห้านะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ และเจ็ดหกนะคะ โซนต่อมานะคะ ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่งนะคะและ ห้าหกนะคะ โซนต่อมานะคะ ศูนย์หกนะคะและ หนึ่งหกนะคะเนาะ อ่า ขอเพิ่มนะคะขอเพิ่มอยู่ที่ หกห้านะคะ หกเจ็ด แปดเก้านะคะเนาะ และ แปดเจ็ดนะคะ อ่ะ ท่านใดชอบเบิ้ลๆนะคะ ติดไว้เลยเนาะ เจ็ดเจ็ด เก้าเก้านะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เลขเด่นนะคะ อ่ะ เด่นเด่นวันนี้จะอยู่ที่ สี่ ห้าหกนะคะเนาะ สี่ห้าหก นะคะ โซนที่ติดสี่นะคะไม่มีเนาะ เราจะเลือกอยู่ที่โซน ห้าและหกกันนะคะเนาะช่วงนี้นะคะ โซนห้าและหก ห้าแรกนะคะ ห้าหกนะคะ ห้าเจ็ดนะคะ ศูนย์เจ็ดนะคะอ่ะเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็คือ ศูนย์เก้านะคะเนาะ หนึ่งสองสามสี่และอีกชุดหนึ่งนะคะก็คือ หกห้านะคะและ หกเจ็ดนะคะ อ่ะเลขที่เราเลือกนะคะจะมีอยู่ที่ศูนย์เจ็ดนะคะ ห้าหก หกเจ็ด หกห้าและ ศูนย์เก้านะคะเนาะ อันนี้จะเป็นในโซนนะคะเนาะ นะคะ อ่ะเรามาดูสูตรที่หนึ่งกันต่อนะคะเนาะ ลาวสูตรที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ก็ขออภัยนะคะ ผิดหวังกันเนาะวันนี้นะคะเนาะ นะคะเนาะ ออกเบิ้ลๆนะคะ แปดหกหก ข้างล่างแปดแปดนะคะ ไม่มีนะคะชุดเด่นก็ไม่เข้านะคะในชุดก็หลุดนะคะเนาะหลุดกันไปเนาะขออภัย ไม่ว่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันเลยเนาะ อ่ะซูมนิดหนึ่งนะคะ มาดูชุดแรกกันนะคะ อ่ะชุดแรกนะคะ หก เจ็ด แปดนะคะเนาะมีหกมีเจ็ดมีแปด ชุดคู่นะคะ หกสองนะคะ หกสามนะคะ หกสี่ หกห้านะคะ หกหกและ หกเจ็ดนะคะ ส่วนต่อมานะคะ เจ็ดสองนะคะ เจ็ดสามนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกนะคะ และเจ็ดเจ็ดนะคะ โซนแปดนะคะ แปดสองนะคะ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหกและ แปดเจ็ดนะคะเนาะ อ่ะ ดูโซนนะคะเนาะ อ่ะชุดนี้นะคะเด่นอยู่ที่หก เจ็ด แปดนะคะ มาสามตัวเลยนะคะทั้งหกทั้งเจ็ดทั้งแปดนะคะ แอดขอเลือกอยู่ที่ หกและแปดนะคะเนาะ แปดแรกนะคะอ่ะหกแรกนะคะก็คือ หกเจ็ดนะคะ หกห้านะคะ โซนต่อมานะคะ แปดเจ็ดนะคะ อ่ะขอเพิ่มหนึ่งชุดก็คือ แปดเก้านะคะเนาะ และ เจ็ดเจ็ดนะคะเนาะ ท่านใดชอบในโซนนะคะติดหกก็จะมีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าและเจ็ดหกนะคะ อันนี้จะเป็นในสูตรเนาะวันนี้นะคะของ ลาวสูตรที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันลาวสูตรที่สองกันต่อในช่วงหน้านะคะ วันนี้ลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ